จงเชื่อรับเบอร์ยางรถยนต์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของจีน top 10 ของโลก ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการมองจีนหลากมุมกับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันค่ะ ช่วงนี้เราจะไปพบกับคุณชุยอีเหมิงผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทย China Media Group ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชุยคะ
สวัสดีครับคุณวัชรินทร์ครับ ขณะนี้ช่วยอยู่ที่เมืองกุ้ยหลินของจีนนั่งเรือบนแม่น้ำหลี่เจียง ทำให้นึกถึงสำนวนจีนที่กล่าวว่ากุ้ยหลิน山水甲天下ธาราและภูผาของกุ้ยหลินนั้นเป็นหนึ่งในใต้ล่า
คุณชุยคะกุ้ยหลินนั้นสร้างรายได้และดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศจีนรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากน้อยขนาดไหนและชุมชนท้องถิ่นได้ประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ตามสถิติของทางการกุ้ยหลินนะครับ ในช่วงไตรมาสแรกถึงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ เมืองกุ้ยหลินได้รองรับนักท่องเที่ยวมากกว่า 125 ล้านคน โดยรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างแดนที่เข้าพักค้างแรมมากถึง 580,000 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 357 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมา การสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 230 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ 345 การท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของเมืองกุ้ยหลินที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจทำให้ชาวบ้านท้องถิ่นได้ประโยชน์จากส่วนนี้ด้วยพร้อมกับการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ไม่เพียงแต่ทำให้รายได้จากการเก็บตั๋วที่มีจำนวนมาก นอกจากนั้นยังส่งเสริมในด้านการโรงแรมภัตตาคารการคมนาคมการซื้อสินค้าในชุมชนโดยรอบเป็นต้นในขณะที่ผมได้มาทำข่าวที่นี่ เมืองกุ้ยหลินจะพบได้ว่า ชาวบ้านท้องถิ่นจำนวนมากเพิ่มรายได้จากการเปิดร้านเล็กๆโฮมสเตย์และขายสินค้าทำมาจากความคิดสร้างสรรค์ซึ่งก็ผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยครับ
รัฐบาลจีนมีนโยบายด้านการท่องเที่ยวรวมถึงการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติรวมถึงการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆอย่างไรบ้างคะคุณชุยคะ
รัฐบาลจีนให้ความสำคัญอย่างสูงกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตามแนวคิดเขาเขียวน้ำใสก็คือภูเขาเงินภูเขาทอง เมื่อปี 2021 นายสีจิ้นผิงผู้นำสูงสุดจีนดูงานที่แม่น้ำหลี่เจียงช่วงหยางชั่วโดยในมาต้องยืนหยัดการจัดการทั้งภูเขาน้ำป่าไม้นาทะเลสาบทุ่งหญ้าทะเลทรายอย่างเป็นระบบเคารพธรรมชาติสอดคล้องกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ สีจิ้นผิงยังกำชับว่าแม่น้ำหลี่เจียงเป็นมรดกธรรมชาติร่วมกันของมวลมนุษย์ เราต้องทนุถนอมให้ดี กิจกรรมครั้งนี้ผมก็ได้มาทำข่าวที่แม่น้ำหลี่เจียงในประเด็นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เท่าที่ผมทราบว่าเพื่ออนุรักษ์ขุนเขาและสายน้ำกุ้ยหลินให้ดีทางการท้องถิ่น ได้ปิดเหมืองหินและก่อสร้างอุปกรณ์กำจัดน้ำเสีย และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนได้ออกมาตรการโปรโมทการท่องเที่ยวหลายประการ อาทิ เร่งพัฒนาธุรกิจรูปแบบใหม่ อาทิเรือสำราญเป็นต้น ดึงดูดนักท่องเที่ยวเดินทางถึงแหล่งท่องเที่ยวใหม่ นอกจากนี้จึงยังผลักดันการประยุกต์ใช้ 5G AR VR ปัญญาประดิษฐ์ในธุรกิจการท่องเที่ยว เพื่อนำเสนอวิธีเล่นใหม่และการสัมผัสใหม่
ขอบคุณคุณชุยผู้สื่อข่าวจาก China Media Group นะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าจะพาไปดูการท่องเที่ยวแบบผสมผสานแนวฟิวชั่นที่ซีอานค่ะ